ผ่านการอกหักมาเป็นโบรักสี ดำรักหรือที่หลอกแค่มาหยอกแล้วหลอกให้ฝัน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 
อยู่ยาวมาจนถึง ห้า ซีซั่น ขายความสามารถของผู้เข้าประกวดทุกเพศทุกวัย ที่เพิ่มความน่าสนใจคือดราม่าในชีวิตที่แตกต่างกัน ทำให้เวทีประกวดร้องเพลงไมค์ทองคำของช่องดิจิทัลวาไรตี้ กระชากเรตติ้งขึ้นอันดับหนึ่งด้วยเลขสวย ห้าจุดห้าเก้า
หนึ่งในนี้ คือผู้แข่งขันที่มีคะแนนโหวตจากคนไทยทั้งประเทศมากที่สุด
หากนับดูแล้วยังพบว่ารายการแนว
ได้แก่
Talent Contest หรือขายความสามารถที่นิยมสูงสุด ห้า อันดับ ยังเป็นผลงานของช่องดิจิทัลถึง สาม รายการ ทั้ง I Can See Your Voice Thailand
คืนนั้นคืนไหนใจแพ้ตัวคืนและวันอันน่ากลัวตัวแพ้ใจ
กิ๊กดูสงครามเพลงเงินล้าน และดันดารา
อยากเอ่ยปากเรียกเธอว่าแฟน เดินควงแขนสักครั้งก็ยังดี
หลายช่องยังเดินตามสูตรความสำเร็จนี้ค่ะ เพราะรายการร้องเพลงดูง่ายและได้ลุ้นไปกับผู้เข้าแข่งขัน นี่จึงเป็นทิศทางรายการบันเทิงที่กำลังขับเคี่ยวกัน นอกไปจากละครและกีฬา
ตามทฤษฎีทางการตลาดเนี่ยก่อนจะถึงการที่จะเข้ามาชื่นชอบ มันต้องเริ่มจากการรับรู้ก่อนนะครับเพราะฉะนั้น มีเท่าไหร่ยี่สิบกว่าช่องเนี่ยเรารู้จักทุกช่องหรือยังนะบางช่องยังไม่ได้ก้าวไปถึงตรงนั้นเลยนะครับคือไม่ได้ทำสร้างฐานการรับรู้เนี่ย นะเพราะฉะนั้น ก็ไม่มีมันก็ไม่สามารถขึ้นไปถึงขั้นของการที่จะ ชื่นชอบแล้วก็เปลี่ยนช่องมาดูได้ เราต้องยอมรับว่าคนดูทีวีเนี่ยมันน้อยลงไปเรื่อยๆนะครับเขาย้ายไปสื่ออื่นนะเพราะฉะนั้น การอยู่รอดของเราเนี่ยมันขึ้นกับคนดู นะเพราะฉะนั้น ต้องลืมคำว่าเป็นทีวีไปเลย นะเราเป็นเราเป็นอะไรก็ได้แต่ว่าเราเป็นผู้ผลิตคอนเทนต์นะคอนเทนต์ยังอยู่กับเราแต่ว่าช่องทางอื่นๆเนี่ยเราเราสามารถที่จะเพิ่มจำนวนคนดูได้ด้วยช่องทางที่มากขึ้น
รัสเซีย โลกที่เคยถูกปิดตาย
ไม่เพียงละครที่ต้องสู้ขาดใจช่วงพรามไทม์แต่การเลือกสารคดีระดับพรีเมียมที่ไม่เคยออกอากาศที่ไหนมาก่อน
ได้ซุกซ่อนความงดงามทางธรรมชาติ
ไว้ช่วงหลังข่าวค่ำ
จากเทือกเขาสูงหนาวเหน็บ
เป็นการจัดผังรายการที่ช่องนิวทีวี
ธารน้ำแข็งขนาดมหึมา
วางกลยุทธ์ไว้ค่ะ จุดยืนชัดเจนด้วยการออกอากาศสารคดีไม่ต่ำกว่าสามพัน
สู่ทุ่งหญ้าเขียวขจี
ชั่วโมงต่อปี
และการดำรงชีวิต
นอกจากเป็นทางเลือกของผู้ชมที่หน่ายรูปแบบรายการบันเทิงเดิมๆ หนำซ้ำหลายช่องแทบไม่ต่างกันก็ยังมีข้อดีที่ผู้ประกอบการมองเห็นอย่างเงินลงทุนที่หมุนคืนได้ด้วยการออกอากาศซ้ำค่ะ
เราเราแบ่งง่ายๆนะครับเป็นกลุ่มคนในเมืองกับคนนอกเมืองนะครับคนคนในเมืองเนี่ยก็จะดูสารคดีในช่วงค่ำนะครับ ส่วนคนหลังเลิกงานใช่ส่วนคนต่างจังหวัดหรือคนที่อยู่นอกเมืองเนี่ยก็เวลาเขาจะค่อนข้างยืดหยุ่นกว่าคนในเมืองเยอะเวลาจะเหลือกว่าเยอะเพราะว่าไม่ต้องเสียเวลากับการเดินทางนะฮะสารคดีเนี่ยผมว่าเหมือนกับเรากลับไปเข้าห้องเรียนอีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่าการเรียนวิธีนี้เป็นการเรียนที่ สนุกสนานไม่เบื่อนะครับ แล้วก็คือถ้าสมมุติว่าบางคนนะครับอยากจะฝึกภาษาอังกฤษ คือคือเราก็มีสองภาษาให้ให้เลือกได้ด้วยนะครับ ก็สามารถดูสองภาษาได้
ผมเชื่อว่าจริงๆแล้วสารคดีเนี่ยอยู่คู่กับทีวีไทยมานานนะครับถ้าย้อนกลับไปในรายการสำรวจโลกอยู่กับทีวีไทยมาสักสิบห้าปี และเวลาผ่านไปสิบกว่าปีเนี่ยเราจะเห็นว่าปัจจุบันนี้มีช่องรายการทีวีที่เอาสารคดี มาอยู่ในช่องเนี่ยเยอะมากนะครับจะด้วยเหตุผลประการใดก็แล้วแต่เนี่ยเรามองในภาพรวมเราจะเห็นว่ามันมีเพิ่มขึ้น ดังนั้นมันก็จะสะท้อนว่าสังคมไทยของเราเนี่ยคงจะมีความต้องการหรือมีดีมานด์นะครับในเนื้อหาสาระแบบสารคดีมากขึ้น
คือสารคดีเนี่ยก็ต้องบอกว่าชอบดูครับ คือมันได้ความรู้ดีได้ได้ทุกแนวครับ คือดูตั้งแต่แบบวิธีการผลิตซีเรียลหรือว่าวิธีการปราบหมาพยศอะไรเงี้ยมันจะมีสารคดีแบบพวกนี้ก็มี หรือว่าพวกเกี่ยวกับแฉมายากลเบื้องหลังทำยังไงก็ดูครับ
ขณะที่หลายช่องเลือกลงทุนกับเรื่องกีฬา ซื้อไลฟ์สไตล์ของผู้ชมกลุ่มใหม่ อย่างช่องโมโนที่ใช้กีฬาบาสเกตบอล เรียกกระแสจากนักบาสมืออาชีพ จัดแข่งขันพร้อมถ่ายทอดสด ไม่ต่างจากช่องย่านลาดพร้าว และช่องวาไรตี้บันเทิงดัง ที่ใช้มวยไทยเป็นจุดขาย นอกจากเรื่องเรตติ้งและโฆษณาที่จะมาพร้อมเนื้อหาที่คนดูอยากได้